สุดชื่นมื่นพระเอกหนุ่ม ฌอห์ณ จินดาโชติ ควงแฟนสาวดีไซเนอร์ เพชรภิพัชราแก้วจินดา เข้าพิธีหมั้นจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายท่ามกลางเพื่อนสนิทร่วมยินดี ขอแสดงความยินดีกับพระเอกหนุ่ม ฌอห์ณ จินดาโชติ ที่ล่าสุดควงแฟนสาวดีไซเนอร์ เพชรภิพัชรา แก้วจินดา เข้าพิธีหมั้นเป็นที่เรียบร้อยโดยพิธีหมั้นจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายที่กรุงเทพมหานคร เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเข้าพิธีทำบุญใหญ่ เพื่อเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ ที่พระสุพรรณเจดีย์เฉลิมพระเกียรติ วัดกลาง จังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางแขกผู้ใหญ่และเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงที่ไปร่วมแสดงความยินดีจำนวนมาก อาทิแอนทองประสงค์ หมากปริน คิมเบอร์ลี่ แอนโวนเทมัส ป๋อมแปม นิธิ อ้อมพิยดา เปอร์สุวิกรม ยี่หวาปรียาการ เป็นต้นสำหรับงานฉลองมงคลสมรสนั้น ฌอห์ณ จินดาโชติ กับว่าที่เจ้าสาว จะจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จังหวัดเชียงราย เส้นทางรักของ ฌอห์ณ จินดาโชติ กับแฟนสาวดีไซเนอร์ เพชรภิพัชราแก้วจินดา เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝ่ายชายเคยให้สัมภาษณ์ว่าคบกันได้สองปีเป็นความรักที่ดีมากๆ ตนตั้งใจทำทุกอย่าง เพราะอยากจะสร้างอนาคต ผมชอบทุกอย่างในความเป็นเขานะ ผมชอบในธรรมชาติที่เขาเป็น มันแทบจะไม่มีความรู้สึกอึดอัด มันมีแต่ความสอดคล้องและส่งเสริม อะไรที่ผมทำให้เขาได้มันก็เป็นสิ่งที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน เขาก็ทำให้ผมมั่นใจ